ช่วงแรกก็จะเป็น intro แบบละครก่อนเข้าก็จะมีแนะนำนักแสดงนะคะ เดี๋ยวฉันจะพูดเป็นเสียงเอาดีกว่านะคะ เจ้านางสำเภางามนะคะ รับบทโดยพี่หญิงเกตวลีนะคะ เจ้านางริมบึงค่ะ รับแสดงโดยแก้วอีจอนะคะ เจ้านางตองนวล รับบทโดยพี่ลูลูวิกไทยค่ะ เกตถวาแก้วอากาศนะคะ สีแดงนะคะ เจ้านางเกตถวานะคะ สีฟ้าเจ้านางแก้วอากาศค่ะ
รอเพียงความพึงใจ นางจึงไขว่คว้ามา จะดีหรือร้าย จะดึงยึดไว้ให้ได้มาครอง เปรียบกายร้อนดังเพลิง เปรียบใจร้อนดังไฟ สุขจึงสูญหมดไป
เจ้าอุปราชคะนองกับเจ้านางเครือออนนะคะ เจ้าอุปราชนี่สวมชุดสีชมพูนะคะ ส่วนเจ้านางเครือออนนั้นสวมเสื้อครุยค่ะ เจ้าหลวงเมืองคุ้มนะคะ เจ้าหลวงครองภพค่ะ หลวงไม่หลวงก็ดูเอาเองนะคะ
จะดีหรือร้าย จะดึงยึดไว้ให้ได้มา
เจ้านางอนันทิพย์ค่ะ รับบทโดยแก้ว คุ้งโล่งนะคะ แก้ว คุ้งโล่ง นิพพดายค่ะ เป็นลูกครึ่งค่ะ รับบทเจ้านางอนันทิพย์นะคะ
เพราะเพียงความภูมิใจ นางจึงไขว่คว้ามา จะดีหรือร้าย จะดึงยึดไว้ให้ได้มา
เจ้านางเสขระเทวีค่ะ โดยศิลปินอ้ายก้องนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการนายแบบค่ะ อ้ำก็อ้ำนะคะ
เพราะเพียงความภูมิใจ นางจึงไขว่คว้ามา จะดีหรือร้าย จะดึงยึดไว้ให้ได้มาครอง ใจร้อนดังไฟ ส่งถึงสูญหมดไปทุกใจสั่งการ
สำเภางามมีบุตรชายอยู่สองคนนะคะ เจ้าครองภพและเจ้าหลวง เจ้าคะนองนะคะ
ใจที่ยังคงความเคียดแค้นและชิงชังซึ่งเคยต้อง
เดินชิดหาเจ้าแม่ค่ะ
ใจเจ้าจึงรุ่งโรจน์ต้องทนเดียวดายยอมอ้างว้างทุกข์ทนเท่าไรไม่เคยอ่อนโยนโดยยังคงทรนงไม่ยอมอ่อนแออดทนรอวันเวลาเพื่อขอทวงคืนหากมีวันใดได้ยืนอยู่เหนือศัตรูวันนั้นคือวันที่นางเฝ้าดูอย่าง
ซึ่งเจ้าเมืองคุ้งนะคะ มีภรรยาอยู่แล้วคือเจ้านางเสคระเทวีอนันทิพย์อนันทิพย์ค่ะ ซึ่งเจ้าสำเภางามผู้เป็นแม่ผัวไม่ชอบนะคะ และโกรธเคืองเจ้าครองภพมากที่เอาเจ้านางอนันทิพย์มาเป็นสะใภ้นะคะ แสดงสีหน้าท่าทางไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งเนื้อคู่ที่แท้จริงของเจ้าครองภพเจ้าเมืองคุ้งนะคะ ก็คือเจ้านางเสคระเทวีค่ะ คนที่เจ้าสำเภางามได้หมายมั่นปั้นแต่งมาให้แต่งงานกับลูกชายนะคะ เรื่องราวในครอบครัวนะคะ ก็เกิดขึ้นดำเนินไปนะคะจนมีวันหนึ่งค่ะ เจ้านางเกศถวาและแก้วอากาศแอบมาได้ยินที่ข้างประตูนะคะ
ด้วยใจที่ยังคงความเคียดแค้นและชี้ชัง ซึ่งเคยคงต้องมาสูญไป ใจเจ้าจึงรุ่มร้อน ต้องทนเดียวดายยอมอ้างว้างทุกข์ทนเท่าไร ไม่เคยอ่อนโอน ก็ยังคงทรนงไม่ยอมอ่อนแอ อดทนรอวันเวลาเพื่อขอทวงคืน หากมีวันใดได้ยืนอยู่เหนือศัตรู วันนั้นคือวันที่นางเฝ้าดูอย่างผู้มีชัย ด้วยเพลิงภายในกายใจ
สาวงามมาช่วยหน่อย
รุนแรงร้อนแรงทำลายด้วยแค้น เปรียบกายร้อนดังไฟ เปรียบใจร้อนดังไฟ สุดจริงสูญไปทั้งใจซึ่งกัน
ตอนสุดท้ายอนันทิพย์โดนกล้อนผมนะคะ
กูจะลวง กูจะลวง
เจ้าหลวงมองคุ้งอยู่ไหนมาช่วยหน่อยสิ จบแล้วค่ะ production ที่แพงมากแล้วก็เป็นศาสตร์การแสดง